เฮ็ดข่า ติ้วออกพี่น้อง ปอกข่าไว้สานกล่องข้าว อ่อน มันอ่อน ลำข่าเด้อพี่น้อง เอามาเฮ็ดกล่องข้าวเด้อพี่น้อง มาทำกล่องข้าวกระติบข้าวเด้อพี่น้อง เอาแต่ติ้วมันนะพี่น้องเนาะ อ่อน เพิ่งหัดเฮ็ดเด้อพี่น้อง ยายสิสอนนะครับ มีดเข้าดีแฮงพี่น้อง 3 นาทีแล้วพี่น้อง เท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อครับ เลิฟๆ ครับผม อยากเวียก <laughs>